พูดปรมัตถสัจจะให้จิตวิญญาณฟัง ทำไมต้องนิพพาน เพราะว่า นิพพาน คือการหมดการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเกิดว่า เราทำไปเพื่อให้จิตสงบ เราทำไปเพื่อให้จิตตั้งมั่น เราคงไม่ต้องมี องค์พุทธะมา ประกาศพระพุทธศาสนา เพราะ สิ่งที่เรียกว่าฌาน ที่เรียกว่า ทำให้เกิดนั่นน่ะ ก่อนที่จะเกิดพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะมีพุทธเจ้าของพวกเนี้ย ก็มีอยู่แล้ว ฤาษีชีไพรก็ได้ถึงฌาน8คือได้ทั้ง ฌาน4และรูปฌาน4ซึ่งฌาน4ก็มีปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน อรูปฌานก็มีอากาสานัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ซึ่งพระพุทธองค์เนี่ย ตอนไปเรียนกับ อาราธดาบส ก็ได้ถึงฌาน7ด้วยกัน และไปเรียน กับอุทกดาบสก็ได้ฌานที่8ก็คือเนวสัญญานาสัญญายตนะ แต่พระองค์ก็ชี้เปี้ยงออกมาเลยว่านี่มันไม่ใช่ทาง มันไม่ใช่ทางที่จะทำให้พ้นทุกข์ ไม่ใช่ทางที่ สิ่งที่เราแสวงหา มันไม่ใช่โมกขะ มันไม่ใช่โมกขธรรมทางแห่งความพ้นทุกข์ที่แท้จริง ฉะนั้น เมื่อไม่ใช่ทางแห่งการพ้นทุกข์ ที่ทางแท้จริงแล้วอะไรแล้ว มันคือเมื่อมีการเกิดแล้วมันจะมีอันไม่เกิด ซึ่งคนทั้งหลายใฝ่หาเนี่ย พระองค์ก็ทรงทำให้ดูเลย ที่เกี่ยวกับ โยคะ ซึ่งที่สิ่งที่พระองค์กระทำเนี่ยเรียกว่าทุกขกิริยา มันยิ่งกว่าโยคะอีก แต่ทำแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทาง แห่งการที่จะทำให้ดับทุกข์ ดับการเวียนว่ายตายเกิดได้จริง พระองค์ก็ ถอน มา แล้วก็ มา ฝึกจิตมารู้กายรู้ใจตนเองนี่แหละ โดยอาศัยเหตุที่เรียกว่า ตอนสมัยเด็กเคยได้ ตอนเด็กขวบเคยได้นั่งสมาธิ แล้วก็ พิจารณา นั่งเฉยๆนี่แหละ จนได้ปฐมฌาน บิดามาเห็น เกิดอัศจรรย์ใจล่มเงาบ่าย 2 โมงและล่มเงายังอยู่ตอนเที่ยงอยู่เลย จึงกราบเป็นครั้งที่หนึ่งเนี่ย พอกราบโลกเป็นครั้งที่หนึ่ง เกิดอัศจรรย์ใจนั่นแหละเอาตรงนั้นแหละมาใช้ในการพัฒนาและฝึกจิต เมื่อพระองค์ได้มาเรียนรู้การฝึกจิตตรงเนี้ย และพระองค์ก็ทำ มาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจนั่นแหละ พระองค์ก็ได้ตรัสรู้เป็น พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็คือ ยามที่หนึ่ง พระองค์บรรลุ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ยามที่สองพระองค์บรรลุ จุตูปปาตญาณและยามที่สามเนี่ยพระองค์ บรรลุอาสวัคคยญาณ ซึ่ง ยามที่หนึ่งก็ดียามที่สองก็ดีนั่นนะ ตอนที่พระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติเนี่ย วิชา ข้อที่หนึ่งก็ดีข้อที่สองก็ดีเนี่ย ลัทธิฤาษีชีไพร ลัทธิศาสนาพราหมณ์เขาก็ทำเขาก็ได้อยู่แล้ว แต่มันไปเกิดแค่ พรหมโลก ส่วนอาสวัคยญาณเนี่ยญาณที่ทำให้อาสวะสิ้นไปไอเนี่ย คือการตัดภพตัดชาติได้อย่างแท้จริง คือการ เข้าถึงซึ่งพระนิพพานการทำนิพพานให้แจ้งตรงเนี้ย ดังนั้น เมื่อเราจะสอนพระพุทธศาสนาเนี่ย มันต้องสอนให้ถึงเป้าหมายที่แท้จริงของพระพุทธองค์ที่ได้ทรงประกาศว่า ตลอด 45 ปีเนี่ยพระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้น ทุกข์ก็ชี้ให้เห็นว่า ตราบใดก็ตามเมื่อยังยินดีในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ก็จะต้อง ได้ทุกข์แน่นอนเนี่ย ทุกข์ เพราะว่าการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ล่ำไปพระพุทธองค์ก็สอนไว้แล้วว่า ทุกขาชาติปุณณปุณัง การมีชาติบ่อยๆเนี่ยเป็นทุกข์ ซึ่งตรงเนี้ยหลังจากพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็ชี้ให้เห็นว่าเราเนี้ย เวียนว่ายตายเกิดมาในสังสารวัฏเนี่ยนับชาติเป็นถ้วน แล้วก็หลังจากตรัสรู้แล้วก็เย้ยตัณหาว่า เราเจอท่านแล้วนะ เธอจะสร้างโครงสร้างเรือนต่อไปไม่ได้อีกแล้ว การที่สงบระงับ เข้าถึง การ ปรุงแต่งสังขารได้นั่นแหละเป็นความสุข ตรงนี้แหละก็คือชี้ให้เห็นว่าการที่จะหยุดการเกิดได้นั้นน่ะ ก็คือ ความดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง ดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงเนี่ยต้องชี้ลงไปว่า ก็คือหมดการเวียนว่ายตายเกิดตัดกรรมกิเลสวิบากได้ ซึ่งในทางคำสอนทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าวัตโตปเฉโทตัด วัตตะคือกรรมกิเลสวิบาก ได้อย่างหมดสิ้น การกระทำที่พระองค์จะทำนะพระองค์จะทำ เพียงกิริยาเท่านั้นน่ะ มันไม่มีบุญมีบาปแล้ว มันเป็นเพียงกิริยาที่ทำ ก็ทำไปก็เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข ให้เทวดานั้นได้รู้แจ้งเห็นจริงตามพระองค์ พระองค์เป็นเพียงผู้ชี้เป็นเพียงผู้บอก พระองค์เรียก พระองค์ว่าตถา อาขาตาโลตถาคตา ตถาคตเป็นเพียงผู้ชี้ผู้บอกเท่านั้นแหละ บอกอะไรล่ะ บอก ทางที่จะให้ถึง การดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงที่เรียกว่าสติปัฏฐานสูตร ก็คือหมวดกายหมวดเวทนาหมวดจิตและหมวดธรรม ไอ้นี่เป็นทางเดียวที่จะทำให้ถึง ซึ่ง นิพพาน แต่ก่อนจะถึงนิพพานนั้นน่ะก็จะมีข้อดีข้างหน้าอยู่4ข้อด้วยกันก็คือ ใจบริสุทธิ์ ไม่มีโศกะและปริเทวะก็คือไม่มีความเศร้าโศกและความ วิไลลำพันธ์อีกต่อไปแล้ว ไม่มีความทุกข์กายและไม่มีความทุกข์ใจ ตราบใดก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังมีชาติอยู่เนี่ย เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงเกิดสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงเกิดวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิด สลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงเกิดภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงเกิดชราและมรณะ และก็โสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสก็ตามมาเป็นพวนเลย ฉะนั้นตรงนี้แหละก็ชี้ให้เห็นว่า ตราบใดก็ตามเนี่ยเมื่อ เรายังมีอวิชชาคือมีความไม่รู้กายและใจเนี่ย การที่เรายังไม่รู้กายและใจอย่างท่องแท้เนี่ย เราก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิด ฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วเนี่ย เราก็จะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป พระอรหันต์ทั้งหลายที่ ทำกิจเสร็จแล้วเพราะท่านเหล่านั้นจะพูดว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายภพใหม่ไม่มีอีกกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มีอีกต่อไป เนี่ยตรงนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าการที่หยุดการเกิดนั่นแหละ ก็จะทำให้ ทุกโทมนัสไม่มี ธรรม บรรลุญาณธรรมก็คืออริยมรรคมีองค์8ก็คือเห็นถูกต้อง ดำริถูกต้อง พูดถูกต้องกระทำถูกต้อง เลี้ยงชีพถูกต้อง เพียรพยายามถูกต้อง ระลึกถูกต้องและจิตมั่นถูกต้อง ตรงนี้แหละ เมื่อบรรลุญาณธรรมแล้ว ก็จะเป็น เหตุเป็นปัจจัยให้กระทำนิพพานให้แจ้ง การกระทำนิพพานให้แจ้งตรงนี้ก็คือ ออกจาก ตัณหาชื่อว่าวานะก็คือกำเนิดทั้งสี่เนี่ยไม่ว่าจะเกิดในไข่เกิดในครรภ์เกิดในเถ้าไข่ และ การเป็นโอปปาติกะ ก็จะหมดโดยปริยาย ฉะนั้น เมื่อเรา มาเรียนรู้พระพุทธศาสนาแล้วพระพุทธองค์ทรงสอนเป้าหมายก็คือการทำนิพพานให้แจ้ง การทำนิพพานให้แจ้งก็คือยังไงล่ะ ก็การไปเจอจิตเดิมแท้ ว่าการมีขันธ์นะ การมีขันธ์เนี่ยก็คือหมายถึงว่าการยินดีในการเวียนว่ายแต่เกิดก็คือยังมีตัณหาอยู่ แต่ถ้าเกิดเลยไปถึงจิต เข้าถึงจิตเดิมแท้ได้เนี่ย มันก็จะ ปล่อยวางธาตุปล่อยวางขันธ์ การที่จะ ปล่อยวางธาตุปล่อยวางขันธ์ได้ก็ต้องมา เรียนรู้จิตเดิมแท้ว่าจิตเดิมแท้เนี่ยมันคือเหตุปัจจัยให้เกิดธรรมต่างๆทั้งกุศลทั้งอกุศล ทั้งบุญทั้งบาป ทั้งชอบไม่ชอบเนี่ยมันเกิดที่ขันธ์มันไม่ได้เกิดที่จิต เมื่อ เราพิจารณาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นจิต เราก็จะเห็นจิตว่าจิตมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้เป็นอะไรภายนอกเหมือนกับความว่างภายในคล้ายกับศิลาแท่งทึบมันไม่มีอะไรมันไม่ได้เป็นอะไร และ มันไม่มีตัวตนเราเขาอยู่ในนั้น มันไม่มีมันไม่เป็นมันไม่ได้เป็นเรามันไม่ได้มีเราอยู่ในนั้น ซึ่งการที่มันไม่ได้มีเรา มันไม่ได้เป็นเรานี่แหละ ก็คืออนัตตา มันไม่มีตัวตน แต่มันยังมีอยู่ครบ มันยังมีบริบูรณ์เลย แต่ธรรมชาติมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ ธรรมทั้งหลายที่เกิดคือที่เราเห็นว่า มันเป็นบุญมันเป็นบาปเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ อยู่ที่เราปรุง อยู่ที่สังขารเราปรุงนั่นแหละ ฉะนั้นเมื่อเราเห็นว่า ธรรมต่างๆมันถูกปัจจัยปรุงแต่งมันปรุงขึ้นมา เราเห็นอย่างนี้แล้วจิตมันก็จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจากขันธ์ จากการที่จะเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เมื่อจิตมันรู้อย่างนี้แล้วมันเบื่อหน่ายอย่างนี้แล้วมันก็จะทำวิชาและวิมุตติ วิชาก็คือ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณ และอาสวัคยญาณโดยเฉพาะการทำอาสวะ ให้สิ้นไปนี่แหละความรู้ที่เกี่ยวกับการทำอาสวะให้สิ้นไปก็คือการที่เข้าใจ จริงๆว่ารู้อย่างจริงๆว่ากิเลสเนี่ยมันเกิดที่ขันธ์มันไม่ได้เกิดที่จิต และก็วิมุตติก็คือ หลุดพ้นจากธาตุขันธ์ คือ จิตอิสระจากธาตุขันธ์ จิตพ้นจากกิเลสเครื่องข้องทั้งปวงก็คือจิตอิสระนั่นเอง จิตอิสระ ถ้าเกิดว่ายังไม่ตายคนคนนั้นเจอจิตอิสระแล้วยังไม่ตาย ก็เหมือนน้ำกับใบบัวมันอยู่ด้วยกันแหละแต่มันไม่เกี่ยวข้องกัน มันไม่เกี่ยวข้องกัน ข้างนอก จะหวั่นไหวแต่ถ้าข้างในสงบเย็น นั่นแหละคือ ทำไมต้อง ให้ถึงซึ่งพระนิพพาน หรือว่าทำไมต้องทำนิพพานให้แจ้ง ก็คงจะ เป็นเครื่องประกาศ พระศาสนาได้อย่างดีว่า มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเนี่ย เป็นสิ่งที่ชาวพุทธจะต้อง หมั่นมา เรียนรู้ และก็ หมั่นมาทำ เจริญก็ทำให้มากและทำบ่อยๆทำเป็นอาจินก็จะทำ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ให้บังเกิดมี ซึ่ง การทำให้บังเกิดมีเนี่ยก็คือเป้าหมายที่พระพุทธองค์ได้ทรง ประกาศพรหมจรรย์เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพื่อประโยชน์แก่พหูชนเนี่ยเพื่อความสุขแก่พหูชนเนี่ยเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก พระองค์ทรงอนุเคราะห์อย่างนี้แสดงธรรมตลอด 45 พรรษาเนี่ย ก็จุดมุ่งหมายก็ตรงนี้แหละ ก็คือความเมตตาของพระองค์เนี่ยต้องการที่จะ ให้สัตว์โลกเนี่ยพ้นจากวัฏสงสาร ฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงสอน มี เมตตากรุณสอนให้ต้องมุ่งหวังที่จะให้สัตว์นั้นพ้นจากทุกข์เราก็ประพฤติและปฏิบัติตามและทำให้ถึงฟังที่พระองค์ได้ทรงสอนไว้พระองค์ทรงสอนเรื่องทุกข์และความดับทุกข์ ซึ่งความดับทุกข์ในที่นี้ก็คือการพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด การ เข้าถึงซึ่งนิพพานหรือว่าการทำนิพพานให้แจ้ง และการทำนิพพานให้แจ้งตรงนี้พระองค์ได้ตรัสสรุปไว้ตอนประกาศ เขาเรียกว่าอุดมการณ์พระพุทธศาสนาเลยว่านิพพานังปรมังสุขังนิพพาน พุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวนิพพานว่ายอดเยี่ยมตรงนั้นนะ ฉะนั้นตรงเนี้ยนิพพาน นิพพานังปรมังสุขังนะ นิพพานเป็นยอดสุข ซึ่งตรงเนี้ย ของจริงเนี่ยมันนิ่งเป็นใบนะของผู้ได้ไม่ใช่ของจริง แต่ นั่นน่ะคือจุดมุ่งหมาย ทางพระพุทธศาสนาที่ พระองค์ได้ทรงสอนและประกาศไว้ พระองค์ทรงชี้ ให้ประกาศ ให้ ชาวพุทธทั้งหลายนั้นได้ตื่นรู้ ฉะนั้นคนตื่นรู้ที่เรียกว่าชาวพุทธหรือว่าบุตรดาเนี่ยก็คือผู้บานแล้ว เหมือนกับดอกบัวที่บานแล้ว ฉะนั้นจะเป็นดอกบัวที่บานได้แล้วได้นั้นนะ มันจะต้องมาเรียนรู้กายมาเรียนรู้ใจ อย่างท่านเห็น จับอยู่บ่อยๆตรงเนี้ย ก่อน ที่ท่านจะบอกว่าเห็นอะไรนั่นแหละ ก่อนที่จะบอกว่า เห็นแก้วตัวนั้นนะก่อนเอ๊ะตรงนั้นแหละ ไอ้นั่นน่ะช่วงก่อนที่สังขารจะทำงานก่อนที่วิญญาณจะไปรับรู้ตรงนั้นแหละไอ้นั่นแหละคือจิตเดิมแท้ของแต่ละคนซึ่งมันไม่ได้มีอะไร มันไม่ได้มีเรา ไปเป็น มันไม่ได้ เราไม่ได้ไปเป็นในนั้น ซึ่งมีแต่เพียงรู้เท่านั้น ซึ่งการรู้ตรงนี้แหละ รู้ที่โดยไม่ปรุงตรงนี้แหละ ก็คือจิตเดิมแท้ และแต่ละคนนั้น มีทุกคนอยู่แล้ว เป็น พุทธาหรือว่า รู้ตื่นเบิกบานอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า อยู่ที่เงื่อนไขเดียวก็คือ ติขะ อินทรีย์ มีอินทรีย์แก่กล้ามากน้อยเพียงใด หรือว่าเป็นมันทะ มีอินทรีย์อ่อน ตรงนี้แหละคือเงื่อนไขที่ ที่เราจะถึงฝั่งถึงฝันได้หรือไม่ แต่เมื่อเราทำเหตุมาเรียนรู้บ่อยๆเนี่ย เมื่อเราทำเหตุ ตามที่พระองค์ได้บอกไว้ว่าก็คือการมาเรียนรู้กายมาเรียนรู้ใจตรงนี้แหละ ทำเหตุตรงนี้เขาเรียกว่าทางสายเดียวที่จะทำให้ถึงซึ่งพระนิพพาน สายอื่นมันไม่มีไงล่ะ มันจะต้องมาเรียนสายนี้เท่านั้นแหละก็คือการมาเรียนรู้กายมาเรียนรู้เวทนามาเรียนรู้จิตมาเรียนรู้ธรรมตรงนี้แหละ ทางเดียวที่จะทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน เมื่อเราทำเหตุที่ถูกต้อง ฉะนั้นเมื่อเหตุถูกต้องผล ก็จะถูกต้อง ดังนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศไว้ เราก็ประพฤติและปฏิบัติตาม เมื่อปัญญาญาณแก่กล้ามีอินทรีย์แก่กล้า และก็ปฏิบัติได้ถูกต้อง เหตุปัจจัยครบ เมื่อเหตุปัจจัยบริบูรณ์ เราก็สามารถที่จะ เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ ดังที่ เรา ประพฤติและปฏิบัติ ก็คือเรียนรู้ ก็คือปริยัติ ลงมือปฏิบัติก็ทำสิ่งที่พระองค์ทรงสอนไว้ แล้วก็ปฏิเวทก็จะตามมา ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทก็คือสัจธรรมสาม สัจธรรมสามตรงเนี้ย เราเรียนรู้ข้อปฏิบัติต่างๆก็เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมตรงนี้แหละ ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายที่ เป็นผู้มี ของดีในตัวสามอย่าง นั่นก็คือมีความบริสุทธิ์ใจ มีเมตตาการุณเป็นพื้นฐาน และก็ มีปัญญาญาณ พร้อมที่จะ สุกงอม และ แตกฉาน สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมที่พระองค์ได้ทรงประกาศไว้ ก็คือ จักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตาก็ดี ญาณก็ดี ปัญญาก็ดีวิชาก็ดี ความแจ้ง สาตุริก็ดี จงบังเกิดมีแก่ทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ และเมื่อท่านเข้าใจ คำสอนที่พระพุทธองค์ได้ประกาศไว้ท่านก็จะเข้าใจธรรมที่ว่า ยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความ เขาเรียกว่าอุบัติขึ้น สิ่งนั้นทั้งหมดนะล้วนดับไป ตรงนี้แหละก็คือสิ่งที่อยากจะชี้ให้ว่า สิ่งที่ต่างๆที่เกิดมานั้น มันเกิดที่ขันธ์ มันเกิดที่หลังหัวของเรานี่แหละ <laughs> มันเกิดที่มีการคิดปรุงแต่งนั่นแหละ เมื่อ ท่านเข้าใจว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดมาจากเหตุคือจิตเดิมแท้ ซึ่งมันเกิดมาแล้วจิตเดิมแท้มันไม่มีอะไร และธรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นมามันจะมีอะไรได้ยังไง มันก็ดับไป ซึ่งการที่มันเกิดขึ้นมานั้นเขาเรียกว่าตถตาการถึงความเป็นอย่างนั้นคือมันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น แต่เราไม่มีเราไม่ไปเป็นในสิ่งนั้น ก็เพียงแต่ว่ารู้มันเป็นเห็นมันไป ก็เท่านั้นเอง พูดปรมัตถสัจจะให้จิตวิญญาณฟัง ตอน ทำไมต้องทำนิพพานให้แจ้ง ก็ พอสมควรแก่เวลาก็ขอ ยุติแต่เพียงเท่านี้สวัสดี